สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ครับบ่าวหน่องมีความฝันแม่ดามาเว้าสู่ฟังครับผมจำได้บ่ครับงวดที่แล้ว แม่ดาเพิ่นฝันว่าเห็ดสีทองขึ้นกลางบ้านเพิ่นครับ เพิ่นก็ซื้อเลขที่บ้านเพิ่นเพิ่นก็ถือหกสองครับเลขที่บ้านเพิ่นสองหกห้า สองหกห้าเลขที่บ้านนี่ให้เลขมา สองสามงวดติดล่ะก็คือห้าหกเนาะ งวดนั้นออกห้าหกหรือหกห้า แล้วก็ห้าเก้า แล้วก็มางวดนี้ครับสองหก เพิ่นถือครับ มื้อนี้ เพิ่นฝันเพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันก็เป็นความฝัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหน่องได้เลขมาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังเนาะก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับ แม่ดาครับ เพิ่นฝันเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นพระ เป็นพระธุดงค์เพิ่นว่า ฝันเห็นพระธุดงค์เฒ่าๆดอกเพิ่นว่าเฒ่าแห้งแล้ว เดินธุดงค์ในป่า แม่บังเอิญไปเห็นเพิ่นว่า แม่ก็เลยได้ พูดคุยกับเพิ่นคราวหนึ่ง เพิ่นได้ถามล่ะแม่ดาเพิ่นก็ได้ถามพระว่า เป็นผู้ใดมาจังใด คือจังใด เดินธุดงค์มานี่ พระนั่นเพิ่นก็ว่าโอ้ยก็มาเรื่อยๆแหละโยมว่าซั่น ก็มาเรื่อยๆ ก็เดินไปเรื่อยแล้วว่าซั่นค่ำหม่องใดก็ปักกลดนอนหม่องนั่นล่ะเพิ่นว่า พอบัดนี้ พอเว้าแล้วปึ๊บ แม่ดาเพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวพระคุณเจ้าถ่าอยู่นี่ก่อนแป๊บนึง เพิ่นก็ไปได้น้ำมา ไปได้น้ำมาไปได้ ขนมเพิ่นก็เลยเอาใส่บาตรให้พระธุดงค์ บัดนี้พระธุดงค์ก็ให้พรเพิ่น บัดนี้พระธุดงค์ให้พรเพิ่นแล้วปึ๊บ พระธุดงค์ก็ยื่นกระดาษให้แผ่นหนึ่ง เพิ่นบอกว่า เห็นเลขในแผ่นกระดาษนั้นชัดแห้งบ่าวหน่องว่าซั่น ชัดจนบ่ฮู้จักสิว่าชัดจังใด ตัวเลขที่เพิ่นให้มานะครับ หกเจ็ดเก้า อันนี้คือเลขในกระดาษ ที่แม่ดาเพิ่นเห็น หกเจ็ดเก้า แต่ว่าแม่เพิ่นซื้อไว้ก่อนฝันก็คือเลขตะไคร่หกศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด อันนี้เพิ่นซื้อเลขตะไคร่ไว้หกศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด บัดนี้เพิ่นก็มาสิมาซื้อเลขฝันเพิ่นบัดนี้ หกเจ็ดเก้า อายุแม่เพิ่นหกสิบเก้าปี ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะมักบ่มักก็จังพิจารณาเอา บ่าวหน่องได้ถามว่าเลขที่บ้านแม่ยังนำบ่ แม่ก็ยังตามอยู่แม่ยังซื้ออีกอยู่เด้บ่าวหน่อง สองหกห้า ลองซื้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่าลองซื้อเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งว่าซั่น มื้อนี้บ่าวหน่องก็เลยเอา ตะกรุดผ้าขาว มาขึ้นขันหายกบอกกล่าวปู่ครับก่อนที่จะ ให้ เอฟ ซี เพิ่น บูชาเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ทำจริง เฮ็ดให้เห็นจริงครับเฮ็ดเล่นๆบ่ได้ครับเรื่องแบบนี้ ผ้าขาวปู่ บางคนก็ ยังลังเลอยู่ก็บ่เป็นหยังครับคอยพิจารณาเอา เพราะว่าเรื่องแบบนี้ มันเชื่อไผบ่ได้ครับ ต้องเชื่อด้วยตัวเองต้องศรัทธาด้วยตัวเองถึงจะเชื่อและถึงจะมีผลครับศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ผู้ใดจองมาบ่าวหน่องกะสิคอยทยอยส่งให้นะครับนะเดี๋ยวบ่าวหน่อง สิเอา ลงออกจากปู่ก็สิไปแพ็คเพื่อจะ อัน ไอเอาไปส่งแล้วก็ให้ทุกคนได้ไว้บูชานะครับเนาะหนุนดวงหนุนโชคค้าขายหน้าที่การงาน ได้หมดครับอยู่ที่เขาจะขอปู่ครับ ผ้ากูจีวรกูเงินกู หลวงปู่สวงเทวดาเหรียญดินครับผม ตะกรุดดินก็ยังมีอยู่นะครับตะกรุดดินก็ยังพอมีเหลือ <laughs> พอมีเหลืออาจจะ บ่หลายแต่ก็ยังพอมีเหลือให้ทุกคนได้บูชาถ้าผู้ใด ยังลังเลอยู่ ก็ขอปู่ครับถ้าปู่เพิ่นเมตตา เดี๋ยวปู่เพิ่นสิให้เองครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้ออ่ะเลขแม่ดานะครับเด้อหกเจ็ดเก้า แม่ดาเพิ่นซื้อไว้เพิ่นซื้อเลขตาไคร้ไว้หกศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด อายุแม่ดาหกสิบเก้าปี บ้านเลขที่เพิ่นก็ยังซื้ออยู่นะครับสองหกห้า ลองเบิ่งเพื่อมีโชคไปนำกันกับเพิ่นแม่เพิ่นอีก งวดวานเพิ่นก็ได้หกสองครับเพิ่นฝันว่าเห็ดสีทองขึ้นกลางบาทเต็มเลยว่าซั่นเพิ่นก็เลยลองซื้อทะเบียนบ้านเพิ่น นะ จังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน บ่าวหน่องกับพาเอาโชคมาให้ กับเบิ่งไว้ครับเสียงอาจสิ กล้องคือเขามาเด้อเพราะว่า เพิ่นตัดหญ้า เพิ่นตัดหญ้าอยู่ข้างหลังบ่าวหน่องก็เลยต้องเว้าแห้งขึ้น บ่อยากให้เสียงตัดหญ้าเพิ่นมาดัง คันรำคาญก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาตัดหญ้าครับบ่าวหน่องก็มานั่งอยู่นี่ได้สักพัก ก็บ่ทันเห็นเพิ่นมาตัดหญ้า บัดนี้เพิ่นก็มาตัดหญ้านะครับเนาะจะได้ก็ คันคันได้ยินเสียงเครื่องซักเอเครื่องตัดหญ้าก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ งวดนี้วันที่หนึ่งเฮามารับโชคไปนำกันคิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นเลขไทย เลขเพื่อนบ้าน ก็ขอให้ทุกคนได้มีโชคกันสู้มือสู้มือครับผม คิดหยังบ่ออกเจอทางตันให้บอกปู่ ให้บอกกล่าวปู่ไว้ครับ คือบ่าวหน่องนี่บอกปู่ตลอด มื้อใดบ่าวหน่อง บ่มี บ่มีหยังให้ ไอ้ยังอ่ะ มีเรื่อง มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ บ่าวหน่องสิมาบอกปู่ตลอดให้ปู่เปิดทางสว่างให้ บ่าวหน่องกะ ผ่านพ้นมาได้ หลายๆอย่าง แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เชื่อว่าบารมีปู่ยังซอยบ่าวหน่องอยู่ตลอด บ่าวหน่องอยู่ได้ซุมื้อนี้ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคอย ไอ้เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ให้บ่าวหน่องแล้วก็ครอบครัวบ่าวหน่อง เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดให้บ่าวหน่องเพิ่นก็บ่ได้หวังสิ่งตอบแทนแต่ว่าคำว่าบุญคุณบ่าวหน่องบ่เคยลืมครับ บ่าวหน่องบ่เคยลืมบุญคุณครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นซอยเหลือตอนที่บ่าวหน่องลำบาก บ่าวหน่องก็ยังสำนึกในบุญคุณของผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่ซอยบ่าวหน่องมา งวดนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน บ่าวหน่องก็บ่ฮู้นะครับว่าเลขสิออกตัวใดแต่ถ้าเฮา มักเลขที่บ่าวหน่อง ลงให้หรือว่ามักเลขปู่หรือว่ามักเลขฝันของผู้นั้นผู้นี้ อยากลองซื้อเบิ่งก็ลองเบิ่งนะครับเด้อเพื่อเฮามีโชคไปนำกันกับเพิ่นงวดนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน เครื่องตัดหญ้าสองทางเลยทางนี้ก็แม่นข้างหลังก็แม่นเอาเอาเข้าไป <laughs> ก็คือว่าแหละเนาะมันเป็นงานของเพิ่นอันนี้ก็คืองานของบ่าวหน่อง จังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา อย่าลืมแต่งขันห้านะครับวันพระ แต่งขันห้าวันพระ ถ้าเป็นบ่าวหน่องนะบ่าวหน่องจะแต่งทุกวันพระ นะครับเนาะ แต่ว่า ถ้าผู้ใดบ่มีดอกไม้ขาว ถ้าบ่มีอีหลีก็เอาเป็นมาลัยที่เพิ่นขายตามสี่แยกไฟแดงอ่ะล่ะหรือว่าตามร้านสั่งเอตามร้านดอกไม้ที่เพิ่น อันขายดอกไม้นั่นล่ะเอาแบบนั้นก็ได้ครับ บ่จำเป็นที่ต้องเป็นแบบ ต้องต้องฟิกว่าต้องเป็นดอกไม้สีขาวถ้าเฮาอยู่ในสถานที่ที่หาดอกไม้สีขาวยากเฮาก็เอา มาไล่ก็ได้ครับผมบ่เป็นหยัง ปู่เราบ่มัก คนเรื่องมากแล้วเราบ่มักการเรื่องมากเรามักการสะดวกสบาย ทำบุญ ก็อย่าทำให้เจ้าของเดือดร้อน เฮ็ดบุญแล้วเจ้าของต้องสบายใจนำครับถ้าเฮ็ดบุญแล้วเจ้าของเดือดร้อน ได้แต่บาปครับก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดสวัสดีครับ